five Minute Podcast brought to you by ที เค Public Online Library ห้องสมุดออนไลน์อยู่ที่ไหนก็อ่านได้ สมัครได้ฟรีที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เค พาร์ค ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ five minutes podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งชื่ออดัมวอร์เนอร์ให้ฟังนะฮะ จริงอยู่นะครับว่าชีวิตคนเราเนี่ย เรามีโอกาสที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงของชีวิต เรียกว่ามีจุดเปลี่ยนเนี่ยได้เยอะแยะมากมายนะฮะอาจจะเป็นการ เจอกับเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะเป็นการที่เพื่อนบอกนะฮะอาจจะเป็นหนังสือสักเล่มหนึ่งด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าในกรณีของอดัมวอร์เนอร์เนี่ยจุดเปลี่ยนของเขาจริงจังกว่านั้นมากนะครับอดัมได้พบกับเมแกนเบเกอร์ตอนที่ทั้งคู่ทำงานเป็นครูสอนภาษาอังกฤษในประเทศเกาหลีใต้นะครับ พวกเขาตกหลุมรักกันแล้วก็เริ่มวางแผนอนาคตด้วยกันนะครับอดัมนี่เป็นชาวอเมริกันนะครับ ส่วนคุณเมแกนเนี่ยเป็นชาวแคนาดานะครับ ก็ เธอเธอเนี่ยตั้งใจว่าจะกลับไปเรียนต่อเพื่อเป็นพยาบาลนะฮะ ตัวคุณเมแกนเองเนี่ยนะครับมีเป้าหมายชีวิตหลายอย่างที่เธออยากทำให้สำเร็จนะฮะหรือจะเรียกว่ามี bucket list ก็ได้นะฮะ ก็เป็นเป้าหมายที่ก็อาจจะฟังดูธรรมดานะฮะเช่นหวังว่าจะได้วิ่งฮาล์ฟมาราธอนได้เรียนภาษาต่างประเทศ ท่องเที่ยว สามสิบ ประเทศ นั่งรถไฟข้ามแคนาดา แล้วก็เป็นเจ้าของกระท่อมเล็กๆ ริมทะเลสาบนะฮะนอกจากนั้นก็ยังมีเป้าหมายอื่นอีกเช่น งานจิตอาสาในต่างแดนนะครับอยากสนับสนุนองค์กรท้องถิ่นอะไรต่างๆ นานามากมายนะครับ น่าเศร้าที่หนึ่งปีหลังจากพบกับอดัมเนี่ยเมแกนได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งทรวงอกตอนอายุแค่ ยี่สิบหก ปีเท่านั้นเอง ทั้งคู่จึงต้องย้ายกลับทวีปอเมริกาเหนือนะครับ โดยอดัมย้ายกลับไปที่บ้านเกิดในวอชิงตันดีซีส่วนเมแกนก็ไปรักษาตัวอยู่ที่ออนแทรีโอ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีโอกาสอดัมจะเดินทางไปหาเธอที่แคนาดา จนในที่สุดเธอเขาก็ย้ายไปอยู่ที่ดีทรอยต์นะฮะเพื่อที่จะได้ข้ามฝั่งได้ง่ายขึ้นนะครับ มะเร็งของเมแกนเนี่ยลุกลามอย่างรวดเร็วแม้จะเข้ารับการรักษาหลายครั้งนะฮะหนึ่งปีต่อมาเธอได้รับการวินิจฉัยว่าป่วยระยะสุดท้ายและถูก ย้ายไปอยู่สถานดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายโดยเฉพาะ หนึ่งใน bucket list ของเมแกนก็คือการแต่งงานนะครับโดยมีวงเล็บไว้ด้วยนะว่าไม่ได้กดดันนะอดัมนะฮะ แต่ว่าไม่มีใครต้องโน้มน้าวอดัมเลยเขากับเมแกนแต่งงานกันที่บ้านในเมืองออนแทรีโอ หลังจากนั้นเพียงหนึ่งเดือนเมแกนก็เสียชีวิต ความเศร้าเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แม้จะรู้ล่วงหน้าก็ตามอดัมสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักตั้งแต่อายุยังน้อย แต่ถึงจะเศร้าแค่ไหนตอนนี้เขาก็มีจุดสนใจแล้วเขาเอา bucket list อันนั้นนะครับที่เมแกนเขียนไว้เนี่ยให้กลายเป็นภารกิจของตัวเขาเอง โดยพยายามทำสิ่งที่เธอฝันให้สำเร็จให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นี่ไม่ใช่สิ่งที่เขาค่อยๆคิดได้อย่างกระจ่างเมื่อเวลาผ่านไปแต่เป็นสิ่งที่เขารู้ในนาทีนั้นเลยนะครับ เขาบอกว่านี่ทำให้ผมมีสิ่งปลอบใจหลังจากที่เธอจากไป ตอนเดินออกจากโรงพยาบาลผมรู้เลยว่าจะต้องนำเป้าหมายของเธอมาเป็นของผมมันกลายเป็นภารกิจ และเป็นจุดสนใจของผมไม่ว่าผมจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนก็ตามในการทำให้มันให้สำเร็จสองสัปดาห์หลังจากเมแกนเสียชีวิตอดัมสร้างเพจ Facebook และโพสต์เป้าหมายของเมแกนพร้อมความคืบหน้าที่เขาทำได้ หกเดือนต่อมาเขาอาสาไปช่วยงานอยู่ที่โรงเรียนในอินเดียเขารู้สึกราวกับว่าเมแกนอยู่ตรงนั้นกับเขาด้วย เธอได้รู้สึกประหลาดใจไปพร้อมกับเขาเมื่อเห็นชีวิตที่แสนวุ่นวายแต่เป็นระเบียบในกรุงเดลี ทั้งได้นั่งรถไฟนานสิบแปดชั่วโมงไปด้วยกันทั่วประเทศ เขาเศร้าเสียใจเรื่องเมแกนทุกวัน แต่ก็รู้สึกว่าชีวิตมีจุดมุ่งหมายเมื่อได้ทำตามรายการ Bucket List ที่เธอได้เขียนไว้ เรื่องของอดัมเนี่ยนะครับโดนใจ ผู้เขียนตอนที่ผู้อ่านบล็อกคนหนึ่งเขียนมาเล่าว่า แรงบันดาลใจของภารกิจสุดท้าทายนี้เกิดจากชีวิตของเมแกนไม่ใช่ความตายของเธอนะเกิดจากชีวิตของเธอ เพื่อนของอดัมเห็นตรงกันว่าการทำตามเป้าหมายของเมแกนช่วยให้อดัมมีจุดมุ่งหมายและเปลี่ยนชีวิตเขาให้ดีขึ้นอดัมเขียนข่าวคราวความเคลื่อนไหวต่างๆบนบล็อกที่เมแกนสร้างขึ้นในตอนแรกเขาไปดูการแข่งขัน ทีมเบสบอลบลูเจสในโตรอนโตซึ่งเป็นสิ่งที่เมแกนไม่สามารถทำได้ก่อนที่อาการป่วยจะลุกลามไปอย่างรวดเร็วเขาจริงจังกับการวิ่งและร่วมลงวิ่งฮาล์ฟมาราธอนจนสำเร็จ แล้วยังค่อยๆหัดเย็บผ้าและถัก knitting ด้วย ตอนที่ผู้เขียนได้อ่านโพสต์ของอดัมมีเรื่องหนึ่งที่สะดุดตาอย่างเห็นได้ชัด หนึ่งวันก่อนที่เมแกนจะย้ายไปอยู่สถานดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายเธอเพิ่งรับการรักษา คีโมนะฮะแล้วก็อยากออกไปข้างนอก สำหรับเมแกนการเดินเล่นในเมืองแค่ช่วงสั้นๆไม่ถือเป็นการออกไปข้างนอกดังนั้นเธอจึงพาอดัมไปที่ทะเลสาบใกล้ๆ และลงไปพายเรือแคนูกันทั้งคู่พายไปไกลกว่าที่ตั้งใจไว้ พอถึงเวลากลับเมแกนเหนื่อยมากจนต้องอาศัยแรงอดัมเป็นหลักในการพายอดัมเขียนถึงเหตุการณ์นี้ในภายหลังว่าสมกับเป็นเธอจริงๆตอนที่ทั้งคู่เริ่มคบกันเมื่อสองปีก่อนที่เธอยังไม่ป่วยอดัมจะวิ่งสามกิโลเมตร ในขณะที่เมแกนวิ่งเกือบห้ากิโลเมตรเธอทุ่มสุดตัวกับสิ่งที่ทำเสมอนี่คือวิธีการใช้ชีวิตของเธออดัมหวังว่าจะได้บอกเล่าเรื่องนี้ให้กับทุกคนบนโลกตอนที่ผู้เขียนกับอดัมพูดคุยกันเรื่องนี้เขายิ้มออกมาแล้วบอกว่าทุกครั้งที่ขีดฆ่าเป้าหมายที่ผมทำได้นั้นผมรู้สึกว่าชีวิตนี้คุ้มค่าผมคิดว่าเป้าหมายที่เมแกนเลือกไว้เนี่ยช่วยทำให้ผมเป็นคนที่ดีขึ้น แม้ว่าเธอจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามผมเติบโตขึ้นทุกครั้งที่ทำแต่ละเป้าหมายสำเร็จนะฮะผมว่าอันนี้เป็นจุดประสงค์อันหนึ่งที่ผมว่าตอนนี้สิ่งที่อยากจะบอกคือ เป้าหมายเนี่ยเป็น อาจจะไม่ใช่จุดที่เราจะต้องไปถึง เราค่อยดีใจนะฮะ แต่เราอาจจะต้องดีใจแล้วตั้งแต่เราเริ่มมีเป้าหมายเพราะว่าคนที่มีเป้าหมายเนี่ย จะมีชีวิตที่มีความหมาย ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
five Minute Podcast Presented by ที เค Park.